ทำไมฉันต้องมาหาแม่บ้านใหม่ด้วยเนี่ย แม่บ้านที่ดีเขาต้องหาจากที่ไหนกัน บริษัทจัดหางานลาดพร้าว128แม่บ้านจำกัด จะไหวไหมเนี่ย พอดีต้องการแม่บ้านนะคะ มีนายจ้างคนเดียวค่ะ ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ พอดีต้องการคนที่ทำอาหารได้ด้วยนะคะ ขอแบบด่วนๆเลยนะคะ พอดีว่าบ้านรกจะเป็นป่าอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อใหม่ค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง
ทำเป็นทุกอย่างเลยค่ะ
เธอจะไม่หนีฉันไปเหมือนแม่บ้านคนเก่าใช่ไหม
ไม่หนีค่ะ
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ใจได้ค่ะ เพราะบริษัทเราเทรนงานมาอย่างดีค่ะ และเปิดบริการมามากกว่า 10 ปีแล้วค่ะ และใครที่สนใจโทรมาที่เบอร์ 0869006900 ค่ะ